สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก็ ถือว่าเป็นแทนคำ ขอโทษละกันนะคะ ที่ว่า เดือนที่แล้วเนี่ยก็คือไม่ทันเนาะ ก็คือบวกกับไม่สบายด้วยนะคะ แล้วก็ยุ่งด้วย คลิปเดือนนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกนี้ก็จะเอาราศีกันย์ขึ้นก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษ เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ เรื่องราวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ได้เนาะใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลย สำหรับความรักของชาวราศีกันย์ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรคะ Energy ใบแรกขึ้นมานะคะ A Leg Up คุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเป็นคนที่เป็นที่พึ่งพิงให้กับคุณได้นะคะ เป็นคนที่ไว้ใจได้นะ เป็นคนที่เวลาคุณเดือดร้อนหรือคุณมีปัญหา เขาเนี่ยจะคอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็เป็นที่พึ่งพิงกับคุณ บางคนอาจจะหมายถึงว่าช่วงเวลาเนี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ กับคนที่คุณไว้ใจนะคะ บางคนอาจจะใช้เวลาอยู่กับคนที่เป็นแม่มากขึ้นนะคะ อ่ะ โอเค ต่อไปอีกหนึ่งใบ ดูพลังงานกันก่อนเนาะ ว่าพลังงานของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ Wombat Spirit be at home นะคะ โอเค เมย์รู้สึกว่าสำหรับชาวราศีกันย์นะ จะเป็นเดือนของความอบอุ่น จะเป็นเดือนของความสบายใจนะคะ คุณจะรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งเหมือนว่าเขาเป็นบ้านของคุณ นะคะ เป็นคนที่อบอุ่น คอยให้ความปลอดภัย คอยให้การดูแล นะคะ คอยให้ความเข้าใจนะ ประมาณนี้ ไหนดูซิ อีกหนึ่งใบค่ะ Attraction นะคะ You attract romantic love by enjoying this moment fully โอเค เดือนนี้ครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ให้เป็นครึ่งเดือนของการที่คุณเอง enjoy กับชีวิตรัก enjoy กับความโรแมนติกที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มากกว่านะ คุณน่าจะเจอกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าอาจจะดีลกับใครสักคนหนึ่งที่เขาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนบ้าน รู้สึกว่าคุณไว้ใจคนคนนี้ได้ รู้สึกว่าเป็นที่พึ่งของคุณได้นะคะ อ่ะโอเค ต่อไปเรามาดู energy ของชาวราศีกันย์นะคะว่า ณ ตอนนี้ energy คุณเป็นอย่างไรนะคะ Six of Cups มีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆติดต่อคุณมา หรือคุณอาจจะคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ Six of Cups กับ Eight of Wands คุณอาจจะอยากกลับไปสานสัมพันธ์กับคนเก่าก็ได้ มันเหมือนกับไฟเก่าที่มันเคยหายไป มันกลับมาลุกโชนอีกครั้ง อ่ะ ดูต่อไป Eight of Swords Eight of Pentacles มันมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะ ใน energy ของคุณ ในพลังงานของคุณ The Sun มันเหมือนคุณมีความเครียด มีความกลัว มีความกังวลใจอยู่ตรงนี้นะคะ บางคนน่ะ คุณอาจจะ มีแฟนใหม่แล้วหรือเปล่า มีคนใหม่แล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่า มันเหมือนอาจจะมีใครสักคนหนึ่งกลับมาหาคุณหรืออาจจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณต้องกลับไปวนนะคะ หรือกลับไปคิดกับเรื่องราวของคนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ บางคนถ้าคุณรอคนเก่าๆอยู่มีโอกาสที่เขาจะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ได้ นะคะอ่ะไหนดูซิ แล้วคุณจะทำอย่างไรต่อไปใน energy ของคุณ The Hermit Death Three of Swords บางคนคุณกลัวเสียใจนะให้มันขึ้นมา จริงๆแล้วชาวราศีกันย์คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณพร้อมที่จะมีความรักใหม่นะคะ สำหรับตัวคุณการที่คนคนนี้หรือว่าใครสักคนหนึ่งที่เคยทำให้คุณเสียใจตัวคุณเองจบไปแล้วนะคะ Hermit Death 8 ดาบ 3 ดาบขึ้นมาหมายมองว่า energy ของคุณพลังงานของคุณจบไปแล้ว คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่8เหรียญ เริ่มต้นศึกษาดูใจกับคนใหม่ๆ เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆบางคนคุณอาจจะคิดเรื่องของการลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีถ้าคุณอยากจะทำอะไร ไพ่บอกว่ามีการเริ่มต้นใหม่ บางคนคุณอาจจะไม่ได้มีแฟนใหม่หรอก แต่คุณเองอยากไปโฟกัสกับตัวเองมากกว่า มี passion อะไรใหม่ๆที่คุณอยากจะทำมากกว่า แบบนั้นก็ได้ เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นความรักใหม่นะคะ เริ่มต้นธุรกิจใหม่อะไรก็แล้วแต่ แต่ไพ่บอกว่าณตอนนี้ พลังงานของคุณเวลาคุณอยู่คนเดียวอ่ะ บางครั้งคุณก็ยังคิดถึงคนเก่าๆบ้าง ถึงเรื่องราวเก่าๆบ้าง แต่มันเป็นความคิดที่ มันไม่ได้ทำให้คุณทุกข์หรือทำให้คุณเสียใจนะคะ มันก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะกังวล แต่ไม่มองว่าคุณเองไม่ได้ worry ที่จะไปติดอยู่ตรงนั้นขนาดนั้น energy ของคุณอยู่ประมาณ 10% ที่อาจจะอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ ความกลัวความเสียใจเก่าๆยังมีอยู่ แต่คุณพร้อมมากๆที่จะเริ่มต้นใหม่นะ อ่ะโอเค ต่อไปมาดู energy พลังงานของเขาคนนั้นของชาวราศีกันย์นะคะ ว่าคนที่ชาวราศีกันย์ดิวอยู่ตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันย์นะคะ คนที่ชาวราศีกันย์ คุยหรือคบอยู่ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันนะคะ Ten of Wands เขามีเรื่องหลายอย่างที่ต้องดูแลต้องรับผิดชอบนะคะ The Empress ขอเปิดให้หมดก่อนนะคะ Death Three of Cups King of Cups โอเค บางคนอาจจะเป็นคนใหม่ของกันและกัน เมย์มองว่าในตัวเขาอ่ะมันมีความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปไปในทางที่ดีขึ้น บางครั้งในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องรับผิดชอบนะคะหรือรู้สึกอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณอาจจะเป็นภาระหน้าที่ที่เขาเองรู้สึกต้องรับผิดชอบ แต่ช่วงเวลาในช่วงครึ่งเดือนนี้เมย์มองว่าพลังงานเขาจะดีขึ้นเรื่องราวเก่าๆที่มันอึดอัดที่มันไม่ค่อยดีนะคะ หรือทำให้เขาต้องกดดันหรือภาระอะไรก็แล้วแต่มันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นนะคะ คลี่คลายลงหรือคลี่คลายขึ้น <laughs> มันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเขาเนี่ยคุณเองยังเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด เขามีความรักให้กับคุณ เขามีความสุขที่ใช้เวลาร่วมกันกับคุณ ถ้าสมมุติตอนนี้เขาอาจจะนิ่งไปเงียบไปหายไปไม่ต้องกังวลนะคะ เมย์มองว่าเขาน่าจะมีเรื่องอื่นให้ต้องกังวลหรือว่ามีความกดดันจากด้านอื่นๆเข้ามาด้วยนะ อันไหนดูซิแล้วคนคนนี้จะทำอย่างไรต่อไปกับชาวราศีมังกรคะ เอ้ย ชาวราศีกัน Page of Cups การเริ่มต้นใหม่ เขายังมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่นะคะ เป็นความรู้สึกดีๆ The Sun ยังมีความสุข คุณยังเป็น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง เขาจะมองว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นแม่ของลูกได้ หรือเป็นผู้หญิงในดวงใจ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็นผู้ชายในดวงใจของเขานะคะ Four of Cups อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจบ้าง แต่ว่าเมย์มองว่าณตอนนี้ เรื่องราวนั้นได้คลี่คลายไปแล้วเนี่ย สี่ถ้วยขยายเดท อะไรที่ไม่พอใจมันได้จบไปแล้วนะคะ Queen of Cups The Moon บางครั้งคนคนนี้เขากังวลนะ บางครั้งเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ หรือว่าอาจจะไม่แน่ใจว่าคุณรักเขาจริงๆหรือเปล่า หรือคุณมีความรู้สึกดีๆให้เขาจริงๆหรือเปล่านะคะ คุณมีใครแอบซ่อนมีความลับอะไรกับเขาหรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะ ไพ่บอกว่าใต้สำรับเป็นไพ่เจ็ดดาบ เมย์มองว่าเขาเองไม่ได้มีอะไรปิดบังคุณ แต่เป็นความรู้สึกที่เขาเองมากกว่า รู้สึกว่าคุณเองมีใครซ่อนอยู่ไหม มีอะไรปิดบังเขาหรือเปล่า เพราะว่าเจ็ดดาบเนี่ยต่อจาก The Moon นะคะ เป็นความคิดเป็นความรู้สึกของเขาเองที่เขากังวลเนาะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ชาวราศีพฤษภก็ขึ้นมานะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกได้นะคะ ไพ่เดทขึ้นมาเนาะ ราศีสิงห์ก็ได้เหมือนกัน ไพ่เดอะซันนะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูว่าเขาคนนั้นเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกชาวราศีกันนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีกัน มีอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีกันคะ I want a family with you เขาอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ นี่ไง ผู้หญิงในดวงใจ ผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูกได้ เขาอยากจะมีครอบครัวกับคุณ I don't want to lose you เขาไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆได้นะ ที่ไม่อยากจะเสียคุณไป I am ready เขาพร้อมแล้วที่จะจริงจัง เขาพร้อมแล้วที่จะมีครอบครัว พร้อมแล้วที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ Do you want me เหมือนที่เมย์บอกไปเมื่อกี้เลยว่าเขายังมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นว่าคุณเองต้องการเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ นี่คือคำที่เขาอยากจะถามคุณว่าคุณต้องการเขาจริงๆหรือเปล่านะ I can't make up my mind บางคนอาจจะเป็นข้อความจากคนเก่าไม่รู้สึกว่าเขาเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าคุณต้องการในชีวิต ต้องการเขาในชีวิตอยู่ไหมนะคะ เขาอาจจะอยากตัดสินใจไม่ได้ว่าจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า หรือการกลับมาหาคุณเนี่ยมันดีจริงๆไหมนะคะ บางคนถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อนนะตอนนี้เหมือนเขาเองลังเลกับการตัดสินใจของตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำไปในอดีตหรือตัดสินใจไปในอดีตอ่ะมันดีจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันถูกต้องจริงๆหรือเปล่านะคะ เหมือนเขา doubt กับความคิดหรือการตัดสินใจของตัวเองนะ มีคำถามกับตัวเอง แต่ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณคุยอยู่คุณคบอยู่ เขาแค่อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวคุณ แต่หลักๆเมย์มองว่าเขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะ ชาวราศีกันย์ดีใจด้วย ต่อไปเรามาดูคำแนะนำนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ พ่อพายอยากจะบอกอะไรนะ ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ โอเค เขาคนนั้นของชาวราศีกันย์อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์คะ เขาคนนั้นของชาวกันย์อยากจะบอกอะไรกับชาวกันย์คะ Express love to give. A small token of love can convey great appreciation นะคะเขาอยากจะให้ของขวัญอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ หรือบางคนเนี่ย คนคนนี้เขาอยากจะให้คุณแสดงออกความรักให้เขามากกว่านี้นะคะ ก็คือเขาอยากจะรู้เนี่ยว่าคุณรู้สึกยังไง ถ้าคุณคิดเหมือนกันกับเขา ถ้าคุณอยากที่จะจริงจังกับเขาก็แสดงออกชัดเจนไปเลย อาจจะด้วยเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ แสดงให้เขารู้ถึงความในใจของคุณก็ได้เนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะสำหรับชาวราศีกันย์ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะ บ๊ายบายค่ะ